คลิปนี้เราพามาเที่ยวชายหาดมหานิยมที่อยู่ใกล้กรุงเทพมากที่สุดเดินทางมาชั่วโมงนิดๆก็ถึงแล้วล่ะที่นี่เนี่ยมีวิวสวยๆนะไม่ว่าจะเป็นสะพานลอยน้ำมีสะพานปลาที่ยื่นออกไปในทะเลมีภูเขาสวยๆริมทะเลมีคาเฟ่ที่วิวสุดอลังการจริงๆแล้วก็มีอควาเรียมที่มาแล้วต้องบอกว่าว้าวมันเกินความคาดหมายไปจริงๆที่นี่คลิปนี้เราพาไปเที่ยวอ่างศิลาเขาสามมุขหาดบางแสน2วัน1คืนไปอัปเดตกันว่าในปี 2026 เนี่ยชายหาดใกล้กรุงเทพแห่งเนี้ยมีอะไรอัปเดตน่าเที่ยวกันบ้าง
ต้องแวะร้านนี้เลยนะเป็นติ่มซำอร่อยราคาไม่แพงเขาทำใหม่นะครับแล้วก็มีตัวอักษรแปลตรงนี้นะที่เป็นแบบคล้ายๆแบบออฟฟิศเก่าสมัยยุคปี 1960 อะไรเงี้ยหาดที่ได้พระอาทิตย์ตกนะครับ
การจำลองจากญี่ปุ่นมาแหละเหมือนทางเข้าอย่างเงี้ย
เราจะเห็นปลาอยู่ข้างบนเลยนะอันนี้ก็จะเป็นไฮไลท์นะคลิปนี้นะครับเราจะพามาเที่ยวชลบุรีบางแสนเขาสามมุขมาเที่ยวกันเร็วๆ2วัน1คืนนะเราจะมาดูกันว่าในปี 2026 เนี่ยบางแสนมีอะไรน่าเที่ยวบ้างตรงนี้มันใกล้จริงๆนะเดินทางจากกรุงเทพมาตอน6โมงเช้าเนี่ยขึ้นถนนลอยฟ้ามานะครับจากบางนาเนี่ยมันแค่ชั่วโมง7นาทีแค่นั้นเองก็มาถึงสะพานชลมารควิถีพูดถูกหรือเปล่าเนี่ย
พูดถูกซะเมื่อไหร่ล่ะแหมอันนั้นมันมาฆบูชาแล้วเขาเรียกว่าสะพานชลมารควิถี 84 พรรษาหรือสะพานเลียบชายทะเลชลบุรีซึ่งเป็นถนนอีกเส้นหนึ่งในการใช้เลี่ยงเมืองชลบุรีอย่างมีประสิทธิภาพเลยครับคือเลี่ยงลงน้ำไปเลยนะวิวเนี่ยสวยใช้ได้เลยมีความยาว 7 กิโลเมตรรวมทั้งมีที่จอดรถชมวิวทะเลเป็นจุดๆมีร้านซีฟู้ด food truck จนกลายเป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คที่ต้องมาแวะของจังหวัดชลบุรีไปแล้ว
ตอนเช้าๆอากาศดีมากๆเลยแนะนำให้มาตั้งแต่เช้าเลยนะออกจากกรุงเทพสัก6โมงมาถึงที่นี่7โมงแดดออกพอดีเราจะเดินทางไปที่เขาสามมุขกันก่อนนะไปดูอัปเดตว่าเขาสามมุขตอนนี้เป็นยังไงบ้างยังลิงเยอะอยู่หรือเปล่านะปกติเขาจะไปกันช่วงอาทิตย์ตกนะแต่ว่าตอนนี้เป็นช่วงพระอาทิตย์ขึ้นเราไปดูกันช่วงนี้กันบ้างนะครับแล้วก็จะเดินทางผ่านไปที่บางแสนนะไปแวะคาเฟ่สวยๆกันหาจุดถ่ายรูปดีๆกันครับไปลุย
จากตรงนี้แหละครับเราก็ขับรถกินลมชมวิวไปถึงอ่างศิลากันได้เลยที่อ่างศิลาเนี่ยแลนด์มาร์คของเขาก็คือสะพานปลาอ่างศิลาซึ่งก็มีประภาคารสวยๆแล้วก็มีตลาดซีฟู้ดสามารถนั่งทานปิ้งย่างกันตรงนี้ได้เลยนะฮะตั้งแต่เช้ายันเย็นเลยแหละส่วนใครที่อยากจะซื้อซีฟู้ดกลับบ้านเนี่ยเดินข้ามถนนไปครับฝั่งตรงข้ามเนี่ยมีตลาดซีฟู้ดใหญ่อยู่เลยแต่เช้าๆแบบนี้เนี่ยแนะนำว่าไปกินติ่มซำร้อนๆกันดีกว่า
มาถึงอ่างศิลานะแนะนำว่าต้องแวะร้านนี้เลยนะโกอั๋นนะมาทีไรเนี่ยมาแวะที่นี่ทุกทีเลยเป็นติ่มซำอร่อยราคาไม่แพงแล้วก็เหมาะที่เป็นอาหารเช้าเปิดแต่เช้านะเปิดตั้งแต่7โมงมั้งนะเพราะว่าตอนนี้ประมาณกำลังจะ8โมงละที่นี่คนเยอะตลอดนะฮะ7โมงขนาดว่าธรรมดาคนเยอะแล้วช่วงนี้เป็นหน้าหนาวมาแล้วอากาศดีมากเลยอะไปดูอาหารข้างในดีกว่า
จังหวัดชลบุรีเนี่ยมีพี่น้องชาวไทยเชื้อสายจีนอาศัยอยู่เยอะนะครับอาหารจีนก็เลยได้รับความนิยมนะ
ต้องนานแล้วได้2จานโอ้ หนูได้อะไรบ้าง โอ้
อย่างที่โกอั๋นเนี่ยเขาเป็นติ่มซำสไตล์หาดใหญ่ ร้านมีขนาดใหญ่เลยนะครับ อาหารก็มีให้เลือกเพียบ ติ่มซำปากุเตปาท่องโกชาชักซาลาเปาเผือกทอด มาถึงเนี่ยเราก็ไปหยิบติ่มซำที่อยู่ในตู้เย็นมีให้เลือกมากมายเลยนะ แล้วก็หันหลังกลับไปจ่ายเงิน สักพักครับเดี๋ยวเขาจะอุ่นติ่มซำร้อนๆมาเสิร์ฟให้ถึงโต๊ะเลยนะ เมนูแนะนำก็พวกฮักเก๋าขนมจีบกุ้งก้ามปู เสี่ยวหลงเป่าหมึกนึ่งมะนาว หอยแมลงภู่อบชีส โอ้ยน่ากินใช่ไหมล่ะ ขอไปทานก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยไปเที่ยวกันต่อ
ตอนนี้ก็มาถึงจุดชมวิวเขาสามมุขแล้วนะครับ ขับรถมาจากอ่างศิลาตรงที่เราไปกินติ่มซำตะกี้แป๊บเดียวเองประมาณแค่ไม่ถึง 10 นาทีก็ถึงแล้วนะครับ ซึ่งถ้าใครมาแถวอ่างศิลาจะไปบางแสนเนี่ยพลาดไม่ได้เลยนะ ตรงจุดชมวิวเขาสามมุขเนี่ยต้องบอกว่าเขาทำใหม่นะครับ แล้วก็มีตัวอักษรแปลตรงนี้เหมือนคล้ายๆเหมือนป้ายฮอลลีวูดป้ายพัทยาอย่างเงี้ยนะแล้วก็มีโครงการที่ทำยื่นออกไปในทะเลตรงนั้นด้วยนะเป็นโครงการใหม่นะครับน้ำแถวนี้ใสมากเลยนะ บางคนก็เห็นไปถ่ายเนี่ยทำคอนเทนต์ถ่ายชุดว่ายน้ำอยู่ข้างล่างนะก็มีเหมือนกันก็สวยดี แต่ว่าระวังนิดหนึ่งฮะถ้าเกิดว่าถือของกินมาหรืออะไรก็ตามเนี่ยระวังลิงนะมันจะมีลิงอยู่ข้างๆด้วยนะ ก็ไม่ดุเท่าไหร่แต่ว่าก็อย่าเผลอแล้วกันเอาละเดี๋ยวเราจะไปที่คาเฟ่ฮะชื่อว่า Hidden Lab Cafe นะฮะเป็นคาเฟ่ที่อยู่ตรงนี้เองอยู่ตรงตีนเขาตรงเนี้ยเป็นคาเฟ่ที่สวยมากๆเลยเป็นตึกเก่าๆแถวนี้แล้วก็มาดัดแปลงเป็นคาเฟ่นะลองไปดูกันว่าเป็นยังไงบ้าง ลงเขามานิดนึงเราก็จะเจอกับคาเฟ่น่ารักน่ารักอันนี้นะฮะ Hidden Lab ซึ่งเป็นคาเฟ่ซึ่งมี 2 อาคารด้วยกัน แล้วก็เป็นอาคารที่แบบออกแบบให้ดูเก่าๆนะตรงนี้น่าจะถ่ายรูปสวยแล้วก็ติดทะเลเดินไปข้างล่างก็ได้ด้วยนะฮะสวยทีเดียวแหละข้างในก็เก๋ไก๋รสชาติกาแฟใช้ได้ที่นี่นะที่ถ่ายรูปอยู่ต้องอันนี้นะครับต้องตึกนี้นะ Hidden Lab เป็นภาษาไทยนะอันนี้จะลงไปถ่ายรูปได้ ซึ่งจะลงไปถ่ายรูปเนี่ยครับก็ต้องมีใบเสร็จนะโชว์ใบเสร็จเขาหน่อยนะแล้วก็ลงไปข้างล่างรอกาแฟอยู่ด้านนู้นครับ2 คนนะครับ ขอบคุณครับ ห้องนี้ก็ทำเหมือนเป็นแบบ ตึกเก่าๆสมัยก่อนนะเนาะ เก๋ไก๋ดีฮะ
เขาสามมุขเนี่ยเป็นเขาที่กั้นกลางระหว่างบ้านอ่างศิลาแล้วก็หาดบางแสนทำไมถึงชื่อเขาสามมุขเนี่ยแหละครับเขาว่ากันว่าแบบนี้นะย้อนไปสมัยกรุงศรีอยุธยาเนี่ยที่นี่มีหญิงสาวนามว่าสาวมุกอาศัยอยู่กับยายที่กระท่อมชายเขาลูกนี้แหละแล้วเธอก็ได้พบรักกับแสนหนุ่มลูกกำนันเศรษฐีแห่งบ้านหินหรือเราเรียกว่าบ้านอ่างศิลาทุกวันเนี่ยนะฮะแต่พ่อฝ่ายชายเนี่ยกีดกันความรักของทั้งสองฮะสาวมุกก็เลยตัดสินใจกระโดดหน้าผาลงมาเฮ้ยชาวบ้านก็เลยเรียกเขาแห่งนี้ว่าสาวมุกแล้วก็เวลาผ่านไปเนิ่นนานเนี่ยนะครับคำว่าสาวมุกมันก็เลยเพี้ยนมาเป็นสามมุกนั่นเอง
เขาสามมุขสมัยก่อนนะ สมัยก่อนยังมีหาดทรายอยู่เลยอะตอนนี้โดนกัดเซาะไปหมดแล้ว อ๋อ นี่เป็นที่มานี่สมัยก่อนนี่เขาเป็นอย่างนี้ เขาชื่อ Hidden Lab จริงๆนะ นี่สมัยสระน้ำยังใช้ได้อยู่เลย น่าจะยุคสมัยปี 1960 จริงๆแหละ ต้องบอกว่าอีกตึกหนึ่งอะเก๋ไก๋กว่านะ มันจะเป็นตึกเก่านะ แล้วก็สภาพมันจะจัดแบบว่าโอ้ยน่าถ่ายรูปทุกมุมเลยอะตรงนี้ก็มีโซนชั้น 2 นะที่เป็นแบบคล้ายๆแบบออฟฟิศเก่าสมัยยุคปี 1960 อะไรเงี้ย แล้วก็ข้างล่างก็จะมีที่ให้ถ่ายรูปอีกเยอะเลยอ่ะมาถึงด้านล่างแล้วด้านล่างก็ทำเป็นสวนเล็กๆนะ แล้วก็ ยาวไปถึงชายหาดเลย เขาสามมุขเนี่ยนะชายหาดเขาก็ใสเหมือนกันน้ำใสแจ๋วเลยนะใสแบบไม่น่าเชื่อเลยอะแล้วก็ตรงนี้ผมว่าจริงๆเนี่ยสมัยก่อนน่าจะมีชายหาด แล้วก็ตอนนี้ก็โดนกัดเซาะไปตามธรรมชาตินะมันก็เลยต้องทำเป็นเขื่อนกั้นเอาไว้ แต่สมัยก่อนน่าจะมีหน้าหาดอยู่บ้างอะที่เห็นในรูปเก่าๆนะครับแต่ว่าน้ำแถวนี้แบบจริง ๆ แล้วใสสะอาดเล่นได้เลยนะ ถ้าน้ำมันลงหน่อยหนึ่งเนี่ยใช้ได้อะถึงแล้วครับหาดมหาชนนะฮะ หาดบางแสน ที่นี่ก็เป็นหาดที่เรียกว่าเป็นหาดทรายที่แบบสวยงามแล้วก็ใกล้กรุงเทพมากที่สุดแหละนะแล้วก็เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจของคนไม่ใช่แค่คนกรุงเทพนะแต่ว่าคนทั่วประเทศเลย ถ้าอยากจะมาทะเลที่ไม่ต้องลงใต้ไปเยอะๆเนี่ยแล้วถนนหนทางสะดวกก็ต้องหาดบางแสนเนี่ยแหละ สมัยก่อนเคยมาเมื่อ10 ปีที่แล้วนะมันน้ำทะเลหรือว่าอะไรต่างๆ มันค่อนข้างจะไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่ แต่ว่าตอนนี้ต้องบอกว่าในปี 2026 เนี่ยนะฮะหาดบางแสนตอนนี้เนี่ยเรียกว่าพัฒนาไปรูปแบบใหม่มีหน้าหาด ตอนกลางคืนก็มีไฟนะครับโอ้เรียกว่าปลอดภัยมากๆเลยนะหน้าหาดยาวมากเป็นกิโลกิโลเลยนะแล้วก็จากหาดบางแสนเนี่ยถ้าลงใต้ไปอีกนะครับก็จะเป็นหาดวอนนภา ซึ่งคืนนี้เราจะไปพักกันที่หาดวอนนภา ซึ่งมันจะเงียบสงบกว่านิดหน่อยนิดหน่อยนะแต่ว่าวอนนภาเนี่ยหน้าหาดจะไม่ค่อยมีเท่าไหร่บางแสนหน้าหาดเยอะกว่า แต่วอนนภาเนี่ยตรงนั้นเนี่ยมีในส่วนของที่เป็นตลาดฮะมีตลาดกลางคืนนะพอพระอาทิตย์ตกแป๊บเดียวนะฮะมันก็จะเป็นตลาดกลางคืนแล้วของกินเพียบนะหาดทางชายฝั่ง Eastern Seaboard หรือว่าตะวันออกเนี่ยต้องบอกว่ามันจะมีความสวยก็คือว่าเวลาพระอาทิตย์ตกนั่นแหละครับเราก็จะได้ภาพวิวพระอาทิตย์ตกที่เป็นพระอาทิตย์ตกลงไปในทะเลนะฟากนู้นก็จะเป็นทางจังหวัดเพชรบุรีนะครับชะอำหัวหินยาวไปนะฮะมันก็จะสวยคนละแบบทางหัวหินชะอำเนี่ยเขาได้ตะวันออกนะฮะเพราะฉะนั้นตอนเย็นหาดเขาจะล่ม แต่ว่าทางนี้เนี่ยมันจะเป็นหาดที่ได้พระอาทิตย์ตกนะครับเพราะฉะนั้นอาจจะร้อนนิดนึงแต่ว่าตอนพระอาทิตย์ตกเนี่ยจะได้รูปที่สวยมากๆเลย
หาดวอนนภาเนี่ยถ้าเป็นช่วงน้ำลงก็พอจะมีหาดทรายให้ได้เล่นอยู่นะความยาวของหาดเนี่ยยาวกว่า1กิโลเลยนะวันนี้เราขี้เกียจเดินแล้วล่ะนั่งรถซาเล้งกลับที่พักกันดีกว่าพี่คนขับเขาบอกว่าเป็นซาเล้งคันเดียวในบางแสนเลยนะ
วันนี้ในบางแสนมีคันเดียวครับ
ก็ไม่เคยนับเหมือนกันนะว่ามันมีคันอื่นหรือเปล่า
มีพาเที่ยวชมวิวด้วย ขอบคุณครับ วันนี้เราก็มาอยู่ ที่นี่นะ
ที่หาดวอนภาเนี่ยมีพวกที่พักบ้านเช่าให้เยอะเลยนะครับสำหรับเป็นกลุ่มใหญ่ๆมาพักกันได้เลย ตอนนี้เราก็เดินลงมาทางทิศใต้ของหาดไปยังสะพานปลานะแถวนี้เนี่ยมีร้านอาหารซีฟู้ดอยู่หลายร้านเลยทีเดียว คืนนี้เรามาเลือกทานที่นี่ครับร้านเจดาว มาถึงคนเนี่ยเต็มร้านเลยนะครับมีดนตรีสดด้วยนะโต๊ะเนี่ยตั้งเรียงยาวไปจนตกหาดเลยทีเดียวไอ้โต๊ะที่ตกหาดเราก็ต้องขุดทรายนะโต๊ะมันจะได้ตั้งตรง ส่วนอาหารที่เนี่ยนะครับกุ้งหอยปูปลาเขาสดมากๆเลยใครมาที่หาดวอนนภาแนะนำร้านนี้เลยครับ
หาดวอนนภานะครับชาวบ้านแถวนี้ก็เรียกหาดวอนเฉยๆแหละก็ยามค่ำคืนก็คนเยอะนะตอนนี้ประมาณ3 ทุ่มแล้วคนเต็มเลยนะทุกคนก็มานั่งอยู่ริมหาดซึ่งเขาก็มีที่เป็นเหมือนคล้ายๆม้าหินรูปวงกลมนะครับจัดวางไว้ให้นั่งกันเต็มไปหมดเลยนะจะว่าบรรยากาศดีไหมมันก็โอเคแต่มันก็ไม่ถึงกับดีมากนะเพราะว่ามันก็ไม่ได้มีหน้าหาดสวยงามอะไรแต่ว่าด้วยความที่มันเป็นหาดสาธารณะแหละครับก็เลยทำให้มันไม่มีค่าใช้จ่ายในการมานั่งปิกนิกอะไรต่างๆมันฟรีไปหมดเนาะนั้นคนก็เลยคึกคักมากเลยพ่อค้าแม่ขายตามถนนน่าจะอยู่กันถึงดึกดื่นเที่ยงคืนเลยทีเดียวแหละแถวนี้
อีกจุดท่องเที่ยวนะครับในบางแสนก็จะมีบางแสนโตชินนะซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาจะเป็นทำเป็นคล้ายๆแบบว่าตรอกเล็กๆนะฮะที่จำลองเมืองญี่ปุ่นมานะฮะคล้ายๆตรอกของโตเกียวอะไรเงี้ยด้านย่านประมาณชินจูกุอะไรเงี้ยนะที่มันมีของกินเยอะๆนะฮะก็ทุกอย่างก็เป็นการจำลองจากญี่ปุ่นมาแหละเหมือนทางเข้าอย่างเงี้ย นี่ก็ถ่ายรูปกันได้นะ นี่มีตู้นี่ แต่สีมันหย่อนๆไปหน่อยร้านขายยาก็อย่างนี้เลยนะมีแค่ไม่เหมือนก็ว่า เขามีคนละครึ่ง plus อยู่
บางแสนโตชินเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งจุดเช็คอินที่ห้ามพลาดเลยนะ ใกล้ๆหาดบางแสนแค่นี้เองครับ ต้องชมความตั้งใจของผู้สร้างเลยนะ เขาจำลองถนนคนเดิน ตรอกซอกซอยในเมืองโตเกียวได้ใกล้เคียงทีเดียว แล้วก็มีสถานี JR ยามาโนเตะลายสีเขียวนี่ด้วยนะจำลองอยู่ด้านบน ใครมาก็มาแวะถ่ายรูปชิลๆกันได้ฮะ
สิ่งที่มัน contrast ก็คือว่าอยู่ในชินจูกุอยู่ดีๆแต่ว่าเปิดเพลงวันนี้วันดีปีใหม่นี่มาม่า อันนี้เป็นเครปอันนี้คืออะไร มัทฉะมัทฉะ <laughs> ติ่ม <laughs> ข้างหลังดูข้างบนซะก่อนนี่มีสถานีรถไฟ JR ด้วยนะบางแสนโตชิน Station เดี๋ยวลองขึ้นไปดูว่ามันเหมือนแค่ไหนนะบางแสนโตชิน Station มี entrance ตรงนี้ด้วยเฮ้ยตรงนี้เป็นสถานีรถไฟว่ะ อ๋อนี่ทางออก ต้องเข้าทางนี้ ซื้อตั๋วก่อนสวัสดีครับอ๋อต้องซื้อตั๋วก่อนใช่ไหมครับ โอเค งั้นเราแอบส่องๆตรงนี้แล้วกัน มันเป็นคาเฟ่เล็กๆครับ เราต้องซื้อพวกกาแฟอะไรก่อนถึงขึ้นไปถ่ายตรงสถานีได้นะ นี่คืออย่างพวก vending machine อย่างเงี้ยก็เอามาจากที่นู่นเลยนะ แต่ว่าใช้ไม่ได้แล้วล่ะแต่เป็น prop ได้ถ่ายรูป โอเคครับ ถ้าว่างๆก็มาแวะกันนะ ที่นี่ก็ไม่ได้จริงๆ ไม่ได้มีบริเวณกว้างมาก เพราะฉะนั้นเที่ยวประมาณสัก 20 นาทีก็เสร็จแล้วนะ ซื้อของนิดหน่อยแล้วก็เดี๋ยวเราไปต่อกันฮะ เดี๋ยวเราไปดูที่อควาเรียมกัน bangsaen aquarium มาบางแสนต้องมานะ เป็นอควาเรียมที่ดีใช้ได้ที่หนึ่งในประเทศไทยเลยทีเดียว อันดับต้นๆเลยแหละ bangsaen aquarium นะครับที่นี่อยู่ในมหาวิทยาลัยบูรพานะครับวันนี้เรามาช่วงใกล้ๆปีใหม่มหาชนพอสมควรเลย แต่ถ้าเป็นวันธรรมดาเนี่ยคนก็จะไม่เยอะขนาดนี้นะครับแล้วก็ที่นี่ต้องบอกว่าเขาปิดทุกวันจันทร์นะฮะใครมาวันจันทร์เขาปิดนะ บางทีข้อมูลในบางที่ก็ไม่ได้บอกว่าปิดวันจันทร์วันนี้เป็นวันอังคารเพราะฉะนั้นน่าจะอั้นจากเมื่อวานก็เลยคนเยอะหน่อย ที่นี่ผู้ใหญ่ 80 บาทครับเด็กน่าจะ 40 บาท ก่อนเข้าเนี่ยข้างหน้าเขามีจัดแสดงนะครับอย่างอันนี้เป็นโครงกระดูกของปลาวาฬบรูด้านะซึ่งบรูด้าเนี่ยอยู่ในอ่าวไทยเรานี่แหละอยู่ไม่ไกลด้วยอยู่แถวประมาณไปแถวสมุทรปราการก็เจอแล้วนะ
ที่เนี่ยเขาเรียกชื่อเต็มๆว่าสถาบันวิทยาศาสตร์ทางทะเลมหาวิทยาลัยบูรพาก่อตั้งตั้งแต่ปี 2012 นะฮะก็กว่า 50 กว่าปีมาแล้วล่ะ จากนั้นเนี่ยนะฮะก็บอกว่าเขาได้ความช่วยเหลือจากรัฐบาลญี่ปุ่น พัฒนาทำให้มีสถานที่การจัดแสดงเต็มรูปแบบมากขึ้นนะ เข้าไปเนี่ยสิ่งแรกที่จะเจอเนี่ยเราจะเจอกับเจ้าแมงกะพรุนก่อนเลยครับ โอ้ยที่นี่เยอะจริงๆ มีตัวเล็กตัวน้อยมองแทบไม่เห็นก็มีนะ แล้วก็มีการแสดงสลับกับแสงสีไฟนะฮะแมงกะพรุนคงไม่เวียนหัวหรอกมันไม่มีตานะแล้วก็ยังมีการจัดแสดงตั้งแต่ปลาเศรษฐกิจปลาสวยงามตามแนวปะการัง มีตู้ปลาขนาดใหญ่นับเป็นร้อยๆตู้เลยนะครับจนถึงการให้ความรู้เกี่ยวกับมหาสมุทรแล้วก็มีปลาขนาดใหญ่ใต้ท้องทะเลนะไฮไลท์ก็คือว่าที่เนี่ยมีตู้แสดงปลาขนาดใหญ่ 2 ตู้ด้วยกันช่วงบ่าย 2:30ของทุกวันเนี่ยนะฮะจะมีนักดำน้ำเนี่ยดำลงไปให้อาหารปลาด้วยนะ สามารถชมกันได้ฮะก็จะเห็นปลาฉลามปลากระเบนตัวใหญ่ๆ ที่หาดบางแสนเนี่ยหลังๆมีปรากฏการณ์แพลงก์ตอนบลูมที่น้ำทะเลเปลี่ยนเป็นสีเขียวบ่อยครั้งขึ้นเรื่อยๆนะซึ่งจริงๆแล้วไม่ใช่เรื่องดีเลยนะ เพราะมันอาจจะเกิดจากฝีมือมนุษย์ที่ลักลอบทิ้งอินทรีย์สารลงทะเลพออินทรีย์สารถูกแสงแดดความร้อนพวกแพลงก์ตอนพืชได้รับธาตุอาหารผิดธรรมชาตินี้เข้าไป มันก็เกิดการเพิ่มจำนวนแบบเท่าทวีคูณทำให้น้ำทะเลเนี่ยเปลี่ยนเป็นสีเขียวเลยนะ
ไฮไลท์ของที่อควาเรียมนี้นะครับก็คงจะหนีไม่พ้นตรงอุโมงค์ใต้น้ำตรงนี้แหละนะ เราจะเห็นปลาอยู่ข้างบนเลยนะ อันนี้ก็จะเป็นไฮไลท์นะ วันนี้เนี่ยเป็นวันใกล้ปีใหม่นะครับ เพราะฉะนั้นคนเยอะนิดนึงฮะสวยเลย แล้วก็มีให้อาหารปลาเขามีโชว์ให้อาหารปลานะครับ อย่างวันธรรมดาเนี่ยก็บ่าย 2:30แล้วก็มี 2 ตู้นะ ในส่วนของอาคารเก่าแล้วก็อาคารใหม่นะครับ ตรงทางออกเนี่ยเขามีเป็นร้าน souvenir นะครับ ซื้อของอุดหนุนกันได้นะครับ เป็นของที่อควาเรียมของมหาวิทยาลัยบูรพานะ เฮ้ยทำดีมากทำดีมากกว่าที่คิดไว้สินะฮะ ก็
ใครมาบางแสนนะครับมาแวะที่นี่เลยนะฮะลองมาวันธรรมดานะครับคนน้อยๆหน่อยนะน่ารักมากๆแล้วก็สวยงามมากๆเลยแนะนำเลยครับจากบางแสนนะฮะแน่นอนครึ่งชั่วโมงขับมาอีกนิดนึงก็พัทยาแล้วนะก็แวะมาชมวิวบรรยากาศที่นี่หน่อยวันที่ถ่ายเนี่ยเป็นวันใกล้สิ้นปีนะครับวันที่30พรุ่งนี้31จะมีงานจุดพลุที่พัทยาเป็นงานใหญ่นะก็ตอนนี้เนี่ยทุกอย่างเขา set up ไว้หมดแล้วนะครับสำหรับพัทยาเนี่ยนะครับก็จะมีชายหาดนะซึ่งชายหาดเนี่ยเป็นชายหาดที่ต้องบอกว่าเป็น man-made แล้วล่ะเป็นทรายที่เขาขนมาจากใต้ทะเลนะแล้วก็มาถมแต่ว่าก็เป็นการแก้ปัญหาที่ดีมากเลยเพราะว่าดีกว่าไปทำเขื่อนนะเพราะว่าถ้าทำเขื่อนเนี่ยมันก็จะทำให้โดนกัดเซาะมากขึ้นด้วยซ้ำไปนะวิธีที่เอาทรายมาถมนี่เป็นวิธีที่ดีมากๆสร้างหน้าหาดให้คนได้มีที่เดินกันนะครับแม้ว่ามันอาจจะต้องทำซ้ำทุกๆ 5-6 ปีหรืออะไรที่เขาบอกกันเนี่ยฮะแต่ว่าถ้าเมืองพัทยาเป็นเมืองที่มีนักท่องเที่ยวมากๆก็จะมีเงินพอมีเงินก็เอามาทำหาดได้มาทำสถานที่สวยๆได้นะเชื่อไหมครับว่าจริงๆหาดพัทยาที่เห็นคนเยอะๆอย่างนี้เนี่ยมันก็มีเรื่องทั้งกราฟขาขึ้นขาลงนะเรื่องเลวร้ายเราก็เคยเกิดขึ้นในปี 2020 ที่เราเจอกับสถานการณ์โควิดตอนนั้นจำได้มาถ่ายที่หาดพัทยาเนี่ยเชื่อไหมว่ามองไปข้างหลังนั่งหาดเนี่ยไม่มีคนสักคนเดียวอาจจะมีแค่คน2คนเท่านั้นเองแต่ในขณะที่ตอนนี้เนี่ยน่าจะมีเป็นพันๆคนเลยทุกอย่างมันมีขึ้นมีลงครับเหมือนกับชีวิตคนนะก็ขอให้ทุกคนถ้าเจอชีวิตขาลงอยู่ขอให้มันขึ้นนะใครที่ขึ้นก็ขอให้มันขึ้นยิ่งๆขึ้นไปนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยสำหรับ DNArm และอย่าลืมหา DNA ในตัวคุณให้เจอวันนี้ลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ